สวัสดีครับผมปอนจาก pound review นะครับวันนี้จะมารีวิว สอนบันทึกหน้าจอ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ บันทึกหน้าจอจะมีสามวิธีนะครับจะมีบันทึกภาพนิ่งแล้วก็บันทึก ภาพเคลื่อนไหวหรือบันทึกวิดีโอนะครับ บันทึกคลิปอะไรพวกนี้ต่างๆนะครับ ครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ S ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ วิธีแรกนะครับเริ่มจาก หาเราหาภาพขึ้นมาก่อนนะครับในการบันทึกเราจะบันทึกภาพนี้นะครับ อ่าเลือกจอแล้วก็รูดอย่างนี้ครับ เนี่ยอันนี้คือบันทึกแล้วนะครับเราก็กลับไปดูที่ ต้นแบบได้ว่าบันทึกไว้ตรงนี้ดูตรงล่าสุดนะครับ เนี่ยเรียบร้อยบันทึกเรียบร้อยแล้ว ฮะอันนี้คือบันทึกแล้วนะครับ วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็คือกดปุ่ม ข้างๆนี้นะครับ อันนี้คือภาพนิ่งเหมือนกันนะครับก็คือ ปุ่มลบกดปุ่มลบนะครับแล้วก็กดปุ่มปิดตัวปุ่มนี้นะครับปิดเครื่องพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวใหม่นะครับ กดพร้อมกันนะครับถ้าไม่พร้อมกันมันจะไม่ได้นะครับ อ่านี่ครับอันนี้คือบันทึกแล้วนะครับ อ่าอีกทีนึงก็ได้ครับ อ่านี่คือบันทึกแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปดู ผลงานที่บันทึกไว้ ตรงตรงล่าสุดนะครับตรงนี้ นี่ฮะล่าสุดนี่ฮะที่บันทึกไว้เมื่อกี้นี่คืออันนี้แหละครับ นี่ฮะอันนี้คือบันทึกไว้นะครับ วิธีต่อไปครับเป็นวิธีการบันทึกคลิปวิดีโอนะครับ หน้าจอคลิปวิดีโอเราเปิด YouTube เปิดอะไรแล้วอยากบันทึกอ่าอันนี้ไม่ดีนะครับ จะเก็บไว้ดูเล่นห้ามเผยแพร่นะครับแล้วก็ กดไปที่เปิด YouTube ก่อนครับ เราเปิดช่อง ไหนก็ได้นะครับ ที่เราชอบ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้คลิปผมเองครับเก่าเมื่อสองปีก่อน นี่ครับกดเข้าไปตรงนี้นะครับ
สวัสดีครับผมปอนจากปอนรีวิวนะครับวันนี้จะมารีวิว
ถ้า เราอยากจะบันทึกหน้าจอแบบนี้นะครับ
ตอนนี้นะครับ
เราก็เลื่อนลงมา
วิธีแคปหน้าจอของ
เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็
Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ ห้าจี
จะมีปุ่ม
แคปได้ง่าย
ในการตัวบันทึกหน้าจอตรงนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับ
แล้วก็กดไปเลยครับ
ใกล้ๆนะครับ
วิธีแรกก็
รูด ใช้มืออย่างนี้นะครับสั่นมือ
จะเป็นเป็นแบบว่าบันทึกโดยการที่ไม่มีเสียงนะครับ
รูดอันนี้บันทึกแบบภาพ นิ่งนะครับ แคปหน้าจอ
ไม่มีเสียงอะไรเลยครับไม่มีเสียงคลิปอะไรเลย
รูดไปอย่างนี้นะครับ
วิธีที่สองคือบันทึกมีเสียงที่ในคลิปแล้วครับ
รูด แปะๆเลยครับเนี่ยเรียบร้อยครับบันทึกเรียบร้อยแล้ว
วิธีที่สามคือ บันทึกที่มีเสียงในคลิปแล้วก็มีเสียงที่เราพูดด้วยเดี๋ยวลองดูบันทึกที่
รูดอีก
มีเดียนะครับเราก็กด
เรียบร้อยบันทึกเรียบร้อยแล้วครับ
เริ่มเลยครับ ข้ามกันหน้าหลังก็ได้ครับ นี่ครับเนี่ยตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับ
ปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มลบนะครับ
อ่าตอนนี้กำลังบันทึกอยู่นะครับ
ปิดเครื่องตัวนี้ครับ
เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเราก็หยุดบันทึกไว้ก่อน
ครับ นะครับบันทึกหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับเป็นแบบภาพนิ่งนะครับแล้วก็มาบันทึกหน้าจอแบบวิดีโอนะครับ
อ่า หยุดบันทึกไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเปิดดู ไปเปิดดูผลงานที่บันทึกไว้นะครับ นี่ครับมาแล้วครับตรงล่าสุดนี้ก็ได้ครับ นี่
ให้กด
นะ
ปุ่มตรงนี้นะครับ
นะ
ปุ่มลบนะครับ
นี่คือบันทึกแล้วนะครับ
ปิดเครื่องตัวนี้ครับกดพร้อมกันครับ
อ่า
นะครับบันทึกหน้าจอเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คืออีกอันนึงจะเป็นวิธีแบบบันทึกไปด้วยแล้วก็มีเสียงที่เราพูดไปด้วยประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ตรงนี้ลงมานะครับ
นี่ฮะ ก็ เลื่อนไปใหม่นะครับ
แล้วก็เลือกตัวบันทึกหน้าจอนะครับจะมี
ครับแล้วก็เลือกตัวบันทึกหน้าจอ
ตรงนี้นะครับบันทึกหน้าจอ ไม่มีเสียง
นี่บันทึกหน้าจอ
ก็คือ
แล้วก็เลือกแต่ตัวข้างล่างครับเป็นมีเดีย
จะได้ยินเสียงได้เลยนะครับแล้วก็แบบมีเสียงวิดีโอก็คือ
และไมโครโฟนนะครับ
เราบันทึกวิดีโออะไรลงไปอ่ะ
เนี่ย
มันก็จะมีเสียง
ข้ามนับถอยหลังไปเลยครับ
วิดีโอตัวนี้ขึ้นมาด้วยนะครับที่หน้าจออยู่นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลอันนี้คือจะมีเสียงไมโครโฟนที่เราพูดด้วยแล้วก็มีเสียงในคลิปด้วยนะครับฮัลโหลหนึ่งสองสามเดี๋ยวมาฟังผลงานกันนะครับ
เมื่อบันทึกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเลือกบันทึก
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามฮัลโหลฮัลโหลอันนี้คือจะมีเสียงไมโครโฟนที่เราพูดด้วยแล้วก็มีเสียงในคลิปด้วยนะครับฮัลโหลหนึ่งสองสามเดี๋ยวมาฟังผลงานกันนะครับ
อ่าตอนนี้ยี่สิบเอ็ดเมื่อแล้วนะครับ ที่สอง ใหม่นะครับ
อ่า มาฟังเสียงอีกทีแล้วครับ เผื่อมันได้ชัด
จออยู่นะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง ครับอันนี้คือจะมีเสียงจากคลิปด้วยนะครับ
แล้วนะครับ
แล้วก็มีเสียงจากไมค์ที่เราพูดไปด้วย
นะครับ
ฮัลโหลหนึ่งสองสาม โอเค
มาฟังผลงานกัน
ครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ